ค่ะเราไปฟังนิทานกฎกรรมกันนะคะ ค่ะกฎแห่งกรรมในเรื่องนี้นะคะเขาอ้างอิงเอาไว้ว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ค่ะในสมัยนั้นนะคะมีชายคนหนึ่งชื่อว่าดำ ดำนั้นเป็นชาวนาเกลือแขวงบางละมุงจังหวัดชลบุรี และนายดำก็หาเลี้ยงชีพในทางรับจ้าง ครั้งหนึ่งนะคะนายดำได้ไปรับจ้างเฝ้าไข่จระเม็ดที่เกาะคราม แล้วก็มีชาวจีนเป็นผู้ร้ายมาลักขโมยไข่อยู่เป็นประจำ เป็นเหตุให้นายดำนั้นโกรธเคืองเป็นอย่างมาก พยายามที่จะคอยจ้องจับ คืนหนึ่ง นายดำซุ่มอยู่ แล้วก็เห็นคนจีนที่เป็นผู้ร้าย มาลักไข่จระเม็ด จึงตรงเข้ามาจับได้พร้อมของกลาง แล้วเขาก็ใช้เชือกผูกมัดมือและเท้าไว้อย่างมั่นคง เอาไม้ตีบ้าง เอามีดฟันบ้างตามใจชอบ แต่ขโมยก็ยังไม่เป็นอันตรายสมดังใจ ความโกรธเคืองของนายดำ เขาจึงไปหาเหลา มาสวนทวารหนักของชาวจีนผู้นั้น จนขาดใจตาย นายดำได้นำศพชาวจีนผู้นั้นไปฝังไว้อย่างมิดชิด ในที่ที่คิดว่าลับตาคนดีแล้ว ก็กลับมาทำงานตามปกติ เหตุการณ์นั้นได้ผ่านมาเรื่อยตามลำดับนะคะ แล้วภายหลัง นายดำเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถึงกับออกบวชเป็นพระภิกษุ อยู่ที่วัดหนองเกตใหญ่ หลายพรรษา จนนายดำนั้นได้กลายเป็นสมภารปกครองวัดนั้นตลอดมา และเมื่อจวนมรณภาพ มีอาพาธหนักเป็นโรคบิด และก็ยังมีกำลังพอที่จะเดินได้ ได้เดินไปถ่ายอุจจาระที่ฐาน แต่ก็ถ่ายไม่ออก ภายหลัง รู้สึกปวดมวน จึงเดินลงจากกุฏิไปฐานอีก ฐานนั้นตั้งอยู่ในหมู่ของต้นกล้วย ซึ่งมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ และก็มีหน่อมากมาย แม้ว่าท่านจะพยายามถ่ายสักเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่ออก จึงขยับตัวลุกขึ้นยืน ใจก็คิดจะกลับกุฏิ เวลานั้นท่านรู้สึกว่า มีอะไรเป็นก้อนดำๆเคลื่อนเข้ามาตรงหน้าของท่าน ท่านจึงถอยหลังหนี พอดีเท้าไปสะดุดกับต้นกล้วย ก็ส่วนกายล้มลง นั่งทับหน่อกล้วยลงไปเต็มแรง หน่อกล้วยนั้น สวนเข้าไปในทวารหนักพอดี และเมื่อกลับมาถึงกุฏิแล้ว จึงให้เด็ก ไปตัดหน่อกล้วยนั้นมาไว้ ท่านสมภารชี้ให้ผู้ที่มาเยี่ยม พร้อมกับเล่าเรื่องที่ท่านเคยได้ใช้เหลา สวนทวารหนักชาวจีน ที่มาขโมยไข่จระเม็ดให้ญาติโยมฟัง ว่าผลกรรมได้มาถึงแล้ว สมภารดำได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอยู่หลายวัน จนถึงวันมรณภาพ ค่ะเหตุการณ์เศร้าสลดของสมภารดำนะคะท่านเคยก่อบาปเอาไว้ในสมัยที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าผลกรรมนั้นเป็นสิ่งที่คนทุกคนจะต้องชดใช้นะคะค่ะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ แต่เรื่องนั้นก็มีดำเนินต่อไปอีกนะคะ กรรมนั้น เกิดขึ้นกับพี่น้องของสมภารดำนั่นเอง ค่ะสมภารดำนะคะมีพี่น้องอยู่ด้วยกันหลายคน และน้องของสมภารดำคนหนึ่งมีชื่อว่าเปรม เปรมนั้นในตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาก็ได้ถูกใช้ให้เฝ้าข้าวเปลือกที่ผึ่งแดดไว้ เปรมเห็นแม่ไก่ พาลูกมาสิบสามตัว มาจิกคุ้ยข้าวเปลือกกิน เปรมไม่พอใจที่แม่ไก่พาลูกมาคุ้ยข้าวเปลือกที่ตัวเองเฝ้าอยู่ จึงได้หยิบท่อนไม้ ขว้างไปเต็มแรง ท่อนไม้นั้นตกดินก่อน แล้วกระดอนขึ้นไปแทงเอาตาข้างซ้ายของแม่ไก่ ทำให้แม่ไก่ตาบอด หลังจากนั้นนะคะพอเปรมโตขึ้น เขาได้แต่งงาน มีลูกทั้งหมดสิบสามคนเท่ากับลูกไก่พอดี ค่ะและพอล่วงเวลาเข้าไปมัชฌิมวัยนะคะ วันหนึ่งก็ได้มีแขกมาช่วยฟาดข้าวที่หน้าบ้าน พอถึงเวลากลางวัน แขกที่มาช่วยก็หยุดงานไปรับประทานอาหารกลางวัน เปรมเห็นข้าวเปลือกเหลืออยู่อีกหนึ่งฟ่อนที่ยังไม่ได้ฟาด จึงไปหยิบฟ่อนข้าวมาฟาดที่ปากถัง ให้เมล็ดข้าวหล่นลงถังงานจะได้เสร็จเรียบร้อย และขณะที่เขาฟาดข้าวอยู่นั้น บังเอิญข้าวเปลือกเมล็ดหนึ่ง กระเด็นเข้าตาเปรม แทงถูกแก้วตาข้างซ้าย ทำให้รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเหลือประมาณ มีอาการทุรนทุรายอย่างน่าสังเวชยิ่งนัก พวกเพื่อนบ้านต่างพากันช่วยรักษาพยาบาลตามกำลังความสามารถ แต่อาการปวดก็ไม่คลายลง จึงปรึกษากันจะไปตามหมอมารักษา พอเปรมทราบเรื่อง จึงห้ามไว้ แล้วก็บอกกับทุกคนในที่นั้นว่า บาปกรรมของตนได้มาถึงแล้ว ต่อให้หมอเก่งอย่างไรก็คงรักษาไม่หาย ในที่สุดนะคะ เปรม ก็สูญเสียดวงตาข้างซ้ายไป ค่ะเราจะสรุปว่าอะไรนะคะ มันเป็นบาปกรรม หรือว่าเป็นความบังเอิญกันแน่ ค่ะเรื่องนี้นะคะถ้าไม่เกิดกับใครนะคะก็คงจะตัดสินไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้น